ขณะเดียวกันนะครับพี่เองก็บอกว่าแต่ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยถ้าแบบว่า โอกาสไฟเขียวจากสโมสรเยอะมากแล้วก็ฝีเท้าก็พอได้เนี่ยคือวีระเทพป้อมพันธ์โย
ครับ
อ่ะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บคือเปิดดีลปุ๊บติดปั๊บแน่นอนสำหรับวีระเทพป้อมพันธุ์
แล้ววันนี้เนี่ยมันก็ตอกย้ำตรงนั้นเข้าไปอีกนะครับเมื่อ
ครับ
คุณรวิโหลทองนะครับที่พวกเราเรียกว่าพีวินี่นะฮะที่
ครับ
โดยตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นประธานสโมสรเมืองทองละแต่ว่าใครๆก็รู้ว่าเมืองทองก็คือพี่วินี่แหละโยนะฮะ
ครับ
วันนี้คุณรวิออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับนะฮะ
อืม
ว่ายังไง
อ่ะก็นี่แหละเขาก็บอกว่า วีระเทพป้อมพันธุ์ ยังไงก็ต้องไป ญี่ปุ่นพี่ปูยังไงก็ต้องไปเจลีกมีโอกาสพี่ปูเหมือนที่พี่ทิพย์พูดเลยเมื่อวานเลย
ครับ อืม
คอนซาโดเล่ซัปโปโรหรือที่ไหนสักแห่งหรืออาจจะเป็นอุระวะเรดไดมอนด์หรือเปล่าเราอันนี้เรายังไม่รู้พี่ปูแต่ว่า
อืม อืม
ยังไงเป็นวีระเทพป้อมพันธุ์ใน window หน้า ก็คือจบซีซั่นนี้
อืม อืม
แต่จะไปคนเดียวหรือเปล่าอันนี้ผม
อืม
เดาไม่ถูกจริงผมว่ามีโอกาสอีก15นัดที่เหลือต่อจากนี้เนี่ย14นัดดีกว่าของเมืองทองเนี่ย ใครโชว์ฟอร์มได้ดีทำผลงานได้ดีต่อจากนี้เนี่ยมีโอกาสซ้อนท้ายวีระเทพไปญี่ปุ่น
ทีนี้ไปญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่คุณดวิท่านบอกเนี่ยไม่ได้ว่าหมายถึงว่าจะไปซัปโปโรอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เมืองทองมี connection นะครับกับทีมในญี่ปุ่นทีมอื่นๆอีกนอกจากซัปโปโรก็คือจูบิโลอิวาตะใช่ไหม อุระวะเรดไดมอนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ อุระวะเรดไดมอนด์ใช่ครับ
อืมอืมอ่าฮะ
connection
เพราะฉะนั้น
คือ ในเมืองทองเนี่ยเมืองทองเพิ่งเปิดตัวกับอุระวะเลสแต่ก่อนหน้านี้แบบมีหลายๆทีมที่ connection ของเมืองทองพี่ภูทำไมก่อนหน้านี้อ่ะโกเบถึงยื่นดึงอุ้มไปได้ทำไม
อืม อ่า
ทำไมถึงดึงมุ้ยไปได้พี่ปูแล้ว
อืม
มา 2-3 ทีมเลย เบ็ดเสร็จเมืองทองดีลกับนักเตะในเจลีกเนี่ยกับทีมในเจลีกพี่ปู
ซานเฟรเช่ที่ อืม อืม
4-5 ทีมแล้วนะ ในการดึงตัวหรือว่าซื้อขายนักเตะ
อืม อืม
ผมว่าเยอะนะกับ connection ของเมืองทอง
อืม อืม อ่ะทีนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยวีระเทพป้อมพันธ์จะไปญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะรองระดับท่าน
ครับ
ดวิโหลทองท่านพูดแบบนี้แล้วนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น connection ที่เมืองทองมีกับสโมสรในญี่ปุ่นแล้วก็วีระเทพก็คือนักเตะในเมืองทองพร้อมกับเงื่อนไขที่ก็เป็นเงื่อนไขเขาเรียกว่าเป็น landmark เป็นจุดขายของเมืองทองเลยคือให้ยืม นะบอกเลยนะฮะ
ครับ
ที่อื่นไม่กล้าให้ยืมใช่ไหมนะฮะที่อื่นต้องไปเจรจาว่าจะซื้อหรือจะอะไรนะครับแต่เมืองทองยืนยันเลยวีระเทพป้อมพันธ์ไปแน่นอนปีนี้แล้วก็ให้ยืมก่อนนะฮะซึ่งสูตรนี้ของเมืองทองเนี่ยนะครับเคยประสบความสำเร็จมาแล้วกับทุกคนนะครับเจไปครั้งแรก
อ่า อืม ครับ อ่า
ก็ยืม
ครับ
พออีกปีมาซื้อ50ล้านนะครับ
อืม ครับ
อุ้มไปโกเบวิสเซลโกเบให้ยืมนะครับยืมแล้วส่งกลับนะครับให้มารินอสยืมอีกนะฮะปีแรกปีที่2ซื้อขาดนะครับ
ครับ ครับ
มุ้ยไปซานเฟรเช่ฮิโรชิมาให้ยืมเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายไปชิมิสึเอสเนะ
มา ชิมิสึเอสครับครับ
นี่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ นี่
วีระเทพป้อมพันธ์ก็ยืมก่อน
ครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวขาย
ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที
ให้ไป
ใช่ครับ
ให้ลองสินค้าก่อน
นี่เป็นสูตร100 ล้านนะพี่ปูนี่เป็นสูตร100 ล้านของเมืองทองนะผมบอกให้
ถูก
เป็นทีเด็ดที่บางทีเนี่ยการตลาด ก็ต้องยอมรับว่าเมืองทองผมชมมาตลอดว่าเมืองทองมีการตลาดในการเจรจาในการยืดหยุ่นในการตั้งราคานักเตะเนี่ย
อืม
มันยั่วยวนแล้วมันดีลกันง่ายแล้วมันจบกันง่าย
ใช่ ก็ถือว่ามองขาดเหมือนกันนะคือมันก็จะกลับไปเป็นสูตรที่ว่าย้อนกลับไปคุณระวิโหลทองสมัยก่อนคนบอกว่าโอ้ยพี่วิทำหนังสือพิมพ์กีฬาใครเขาจะอ่านเพราะว่ากีฬาอย่างเดียวทั้งเล่มจะอ่านอะไรนะฮะ
ครับ
เจ๊งแน่ๆคุณระวิก็เอาลองทำดูแล้วสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จจนเป็นมหาอำนาจของสื่อเมืองไทยขณะเดียวกัน
ครับ
ให้นักฟุตบอลยืมไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเมื่อก่อนผมไม่อยู่สยามกีฬาอยู่พี่ก็ถามว่าโอ้พี่แล้วพี่จะไม่ลุ้นแชมป์เลยเหรอเนี่ยพี่ปล่อยยืมอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพี่ได้ตังค์เหรอเขาบอก ตังค์กูก็ไม่ได้แชมป์กูก็อยากจะลุ้นเหมือนกันแต่ว่าให้มันไปเถอะกูว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีมูลค่ามากกว่านี้แล้วเขาก็อ่านอย่างนั้นจริงๆขณะที่คนอื่นๆไม่ได้อ่านอย่างนั้นคือซื้อมาขายไปนะใครจะเอาก็ขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครให้ยืมฟรีๆกันหรอกมีอีกกรณีคือธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ให้โออิตะยืมไปนะใช่ไหมโย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ คือการให้ยืมเนี่ยถามว่ามันเป็นการวัดใจเลยเหมือนให้เอาของไปใช้ก่อนนะโยเอารถให้ไปลองขับก่อนแล้วกันถ้าชอบก็มาซื้อแล้วมันก็ไม่ได้ว่าจะสำเร็จแบบนี้ทุกคนนะครับถ้า อ่านลูกค้าไม่ออกนะครับเอาไปแล้วขับชนซะจบเลยเจ็บกลับมาทำไงให้ยืมอะไรก็ไม่ได้ถูกป่ะ
ถูกถูกครับแต่ว่าถามว่าใจถึงไหมผมก็มองว่า
อืม
ก็ใจถึงมากๆนะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ทีมไม่ดีใครจำได้เอฟมารินอสเนี่ยมายืมธีราทรบุญมาทันก่อนเปิดฤดูกาล1
อืม อืม
สัปดาห์นะ
อืม
พอยืมไปแล้วโอ้โหทีมในเลกแรกเนี่ยอยู่ท้ายตารางเลยนะหลายคนพูดถึงว่าเมืองทองจะตกชั้นแต่ว่าสุดท้ายพอเลกที่2ก็กลับมาได้แต่ว่าเป็นผมมองว่า
อืม
เขามองในการพัฒนาทีมมองในการซื้อขายมองในการตลาดแล้วมองในธุรกิจฟุตบอล แตกฉานแล้วล่ะเราอาจจะมองแล้วยังไม่แตกฉานว่าโอ้ยจะปล่อยไปได้ยังไงทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนู้นแต่ว่าวันนี้
อืม
ที่เมืองทองเนี่ยเขามองธุรกิจฟุตบอลแตกฉานแล้ว
นะครับ คือไอ้ความที่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันก็ดูตอนจบนะไอ้ตอนที่
ใช่
ตอนที่เสี่ยงเนี่ยนะครับคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่กล้าเสี่ยงแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราอ่านไปไม่ขนาดนั้นนะฮะ
ครับ